โลกใบที่เราอยู่นี่จะไม่ใช่โลกแห่งการสวยความสุขเนอะเป็นโลกแห่งการสร้างบารมีและก็แก้ไขข้อบกพร่องของตัวเราที่เราเคยทำผิดพลาดมาในภพชาติก่อนๆนู้นจะต้องเป็นจะอาเป็นโลกที่เราจะต้องใช้กายยาบเนี่ยแสวงหาที่พึ่งภายในให้ได้ เข้าไปถึงพระในตัวถึงพระธรรมกาย,ยนะจ๊ะแล้วทั้งสาวไปหน้าตายเรือไปเล่าให้ฟังอ,อ,อยากฟังจริงๆก็นเลยคือเรามันต้องสาวไปดูตัวของเราเองสาวไปเราจะเห็นว่า ในแต่ละชาติที่ผ่านมานี่เรามีข้อบกพร่องนะแล้วก็ทำทั้งดีไมด่ดีทั้งบุญทั้งบาปไม่บุญไม่บาปแล้วก็ทำกันไปอย่างเงี้ยที่เรามีกายมนุษย์หยาบเนี่ยนะถ้าเราเข้าถึงพระนในตัวไปเรื่อยๆนแะต่เราสาวไปเห็นอย่างนี้ได้นะ เราจะได้ไปลือ้อไอ้ที่ไม่ดีเนะี่ยให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เราจะได้เหลือแต่ธาตุ่บริสุทธิ์ภาพที่ดีๆเมื่อเราไปถึงที่สุดแนทนธรรมเราจะได้เหลือแต่ภาพดีๆล,ล้วนๆไม่อายฟ้าอายดินะดีไหมดีอที่สำคัญคือถ้าระหว่างเวียนไ่าแต่เกิดสร้างบารมีเนะี่ย เขาจะมาก็จะได้เอาผังที่เราเข้าบังคับให้เราดาเนินชีวิตปิดพลาดแล้วก็เซตโปรแกรมให้เป็นวิบากกรรมเขาจะได้เอาผังนี้ไปบังคับเราไม่ได้ในพชาติต่อไปถ้าเราลื้อได้นี่นะอย่างนี้ดีไหมดีค่ะเย้จ้าซึ่งมันก็จะมีอยู่สองวิธีคือหนึ่งไม่องมาเกิดอีกนี่นะแบบภาคโหลดคือทำกิเลสให้หมด แล้วก็ดับขันปริธิภาไปเลยเพราะว่าวิบากกำบังคับได้นี่แต่กายหยาบเลื่อยไปเลยลวิธีหนึ่งคือเราค้นกัาไปภายในแล้วลือออกให้หมดดีไหมงี้ดีอ่านี่นะถ้าถ้าของภา,าพเปล่าที่พระเด็๋คุณลงปู่ท่านทำท่ญญานจะใช้วิธีเนี้ยลือออกอืม ดีไหมเงี้ดีนีหรือถ้าภาคโปรดก็ทำกิเลสให้หมดสิ้นแล้วก็ดับขันขันที่จะลองรับวิญญาณท่าแรงสารนี้ให้ดับไปเลยดับขันบริิพธิ์ไปเอ๊ะนี่ยเอามาเล่าต่อใหม่เนาะเนี้ยกลัวไปเข้ากะกระทำกันนะดิ อ๋อข yeah. ้ากะอยู่ไหนใครเข้ากะบ้างโอ้ยเยอะแยะเลยไหนไหนไหนจองกรวยนี่นะนี่นี่นะทั้งสภายนอกภายในนะดีไหมเดี๋ยวถือสาเลยจะคุยไม่ใหญ่คุยสนุกสนุกไปเมื่อกี้เนี่ยลบออกจากใจไปเลยโอ้โห เนี <laughs> ่ยถ้าเราสาไปเราจะเห็นอันเดนไม่ได้แล้วอ้หลวงพ่อครับนี่ก็ <laughs> ขเขาเรียกแล้วว่า <laughs>